ก็มาเกี่ยวนา เสียสุพจน์หนุ่มโสด บ้านกลางทุ่งนะครับผม5 ไร่ครับ5 ไร่ เดี๋ยวเดินไปดูบ้านเขาด้วย ว่าทำเสร็จหรือยัง ทาสีแล้วด้วย อ๋อทำสีเทาเลยนะครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับยังไม่ได้ติดตั้งกระจก งบประมาณหมดก่อน คงจะได้ติดตอนนี้แหละขายข้าว ติดตั้งเลย ต่อมาดูภายใน ก็ยังไม่มีอะไรนะครับยังไม่มีอะไร มีหิ้งพระมี ยังไม่ได้ตีฟงตีฝ้านะครับผม บ้านริมคลองมีสะพานไม่ใช่บ้านกลางทุ่ง มี สะพานออกไปตักน้ำกระโดดน้ำเล่น นะครับ บรรยากาศ รอบนอกก็สวยงาม เกี่ยวข้าวไปด้วย ข้าวถ้ามีต้นไม้มันจะล้มครับ มันล้มก็เกี่ยวเร็วไม่ได้เนาะ ก็ไปแบบช้าๆ ก็ปีแรกนะครับในปีแรกบ้านหลังนี้ ปีแรกช่วง เริ่มสร้างตอนหน้าแล้ง ชายโสด หนุ่มโสด ก็ อยู่คนเดียวครับ หนีออกมาท้องทุ่งนาเบื่อกับ เสียงดังรบกวน ก็เลยหนีออกมาปีกวิเวกวังเวงโหวเหว นะครับผม แต่ก็ไม่กล้ามานอนคนเดียว ย่านผีหลอก นะครับผม ก็รอก่อนเพราะรอให้ประตูหน้าต่างครบก่อน ตอนนี้ประตูหน้าต่างยังไม่ครบก็ต้องรอดูก่อนนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่รับชมนะครับผม